เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ค่ะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราดูใน Samkok fantasy นะครับ วันนี้อันนี้พูดถึงไกด์สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่ สามารถที่จะตัวละคร หก ตัวละครไฟ ห้า หมดทุกตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีอาจจะเล่นทีมนี้ยาวแล้ว เพราะว่ามันเป็นทีมที่แบบว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าถามว่าเก่งสุดไหมก็ไม่ได้เก่งสุด ตัวเติมยังไงก็โหดกว่าอยู่แล้วครับ แต่ว่าอันนี้ก็เล่นก็ติดอยู่ top สิบ top ยี่สิบ อยู่นะ แล้วก็ผ่านทุกด่านไม่ได้ติดอะไรนะครับ ก็เลยแนะนำผู้เล่นเนาะ อันนี้มีเคยพูดไปรอบนึงแล้วแหละ แต่ว่าอยากสรุปอีกรอบนึงเผื่อใครอยากจะตามนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดจะเอาอีก way นึงนะ ก็เอาปูหยินออกก็ได้ ถ้าเกิดอันอันนี้เราพูดถึงถ้าเพื่อนๆตัวฮิวแบบตัวเดียวอย่างเอ่อโลซกซักห้าดาวฟ้าอนาคตมันน่าจะฮิวคนเดียวพอแล้ว ก็อาจจะเอาเป็นในส่วนนี่เอ่อหวังยวนจีมาอยู่อย่างนี้ก็ได้ครับ ตัวหวังยวนจีมันทำค่าสายสัมพันธ์ง่ายนะ เห็นไหมจะใส่ sup แล้วก็สายจู่โจมแล้วก็โล่ต้องมีแท้งหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดจะเอาอย่างนี้ก็ได้ แต่เพราะว่าของหมีหมีอาจจะไม่เอานะ เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าถ้าเกิดหมีลงหวานยวนจีเนี่ยหมีจะฆ่าสายสัมพันธ์ไม่ไม่ครบครับหมีของหมีว่ามีอย่างนี้ดีกว่า อันนี้แต่เพื่อนๆเนาะ คืออย่างที่บอกเกมเนี้ย เน้นตัวที่เพื่อนๆสามารถที่จะทำไฟห้าได้หกตัวก่อนเป็นต้นนะครับ แล้วมันก็จะทำง่ายนะ อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตพูดถึงครับทีมนี้ทำอะไรยังไงบ้างสำหรับผู้เล่นที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยอยากจะเอาไปทำตามก็สามารถเล่นได้นะครับ ตู้ limited หมีไม่เปิดเลย เพราะว่ามันเป็นตู้ที่ต้องเติมนะครับหมี ก็เลยไม่ได้เติมนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครที่อยากจะเติมก็สามารถจัดไปได้ เกียงอุยออกวันนี้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวที่จะมาก็คือโจผีนะครับ ก็โจผีเก่งนะอุยอ่ะ หมีเปิดจากตู้ไหนหมีเปิดจากตู้นี้เลยแล้วหมีก็ใช้แต่ตัวพวกนี้หมดเลยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมายุนลู่ไม่แน่อาจจะลงเหมือนกันนะ คือถ้าเกิดเอาไปตีบอสมายุนลู่มันดีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาโขงเบ้งก็อย่างที่บอกครับก็ล็อกตัวนี้เยือนเยือนกระท่อมเนี่ยล็อกโขงเบ้งได้นะครับนี่ จุกกระเลียงโขงเบ้งอ่าแต่ว่าหมีมีห้าร้อยกว่าเศษแล้วแต่หมีไม่มีตาอัพไอ ปลุกพลังนะครับ ตรงนี้ก็ล็อกโขงเบ้งได้เลยเนี่ยวางโยนจีจบแล้วแค่นั้นเอง ส่วนเออปูหยินที่เปิดตู้ไหนก็ออกหมดครับ เปิดออกง่ายๆนะ ใครๆก็สามารถปั้นได้ครับ จูล่งก็เป็นตัว เอส พี แล้วก็เป็นในส่วนเอ่ออินจีต่างไปแล้วก็โลซกพวกนี้ไปอยู่ในตู้เดียวกัน แต่บางทีถ้าเกิดสมมติหมีไปตีบอสถ้าเกิดสมมติเอ่อโลซกมันฮิวไหวใช่ป่ะหมีก็เอา หมีอ่ะหมีก็อาจจะเอานี่มาครับเนี่ยมายุนลู่มาแค่นั้นเองเอา damage หลักๆที่เล่นก็คงจะเอาแค่นี้แหละครับ หรือไม่อาจจะลิงหลิงฉี่ก็ได้เอามา buff โจมตีโจมตีเดี่ยวบอสค่อนข้างแรงนะ ก็เลือกเอาแล้วกันแค่นี้เองหลักๆจบเรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนทีมนี้น่าเล่นหรือเปล่าก็ตอนนี้ตกโหตอนนี้ตกไปอยู่ยี่สิบสองเลยเฮ้ย แต่ปกติก็ติดอยู่ประมาณ top สิบถึงยี่สิบนะ แต่ถ้าเกิดเป็นต้นต้นสองอาทิตย์เกือบเกือบอาทิตย์แรกนี่ก็ติด top สิบอยู่นะครับ ก็สามารถเล่นได้อย่างที่หมีบอกไง ก็แล้วมันก็สามารถติด top ได้แทบทุกกิจกรรมเลยครับ ก็เผื่อผู้เล่นคนไหนอยากจะมาเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับ อ่ะนี่ครับ เห็นปะเอามาตีก็ได้อยู่ นี่เห็นไหมตีคนพลังมากกว่าก็ใช้ เนี่ยเจอวางยวนจีด้วยก็ยังชนะเลย เพราะนั้นหมีคิดว่าทุกคนเล่นตามได้แน่นอนนะครับ เออ เออ สามแมตช์ให้ขงเบ้งห้าดาวก็ยังแพ้เลยเห็นไหมนี่แหละทีมมันเล่นได้ครับหมีว่าถ้าเกิดมีอัดขงเบ้งห้าดาวได้ก็ยิ่งเก่งกว่านี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนทีมนี้ไปไกลไหมก็หออยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ส่วนใหญ่หมีจะติดแต่ไอ้พวกตัวบอสเดี่ยวอย่างเงี้ย อันนี้เราต้องปั้นวันโยนจีมายิงแค่นั้นเองครับ ก็จบแล้ว อันนี้ไม่ไหว เดี๋ยวรอวัน เออวางโยนจี ส่วนด่านเดินอะไรหมีผ่านยาวเลยครับ ไม่มีติดเลย นอกจากติดเลเวลเห็นไหม ถ้าเกิดไม่ติดเลเวลก็เล่นผ่านง่ายอีลงอีลิททุกอย่างจบเรียบร้อยครับ ตีบอสก็สบายอะไรก็ได้หมดเลย เนี่ยได้หมดเลยครับ ตีบอส เนี่ยฮะ ตีบอสหมีก็อันดับหนึ่งอะนะ เพราะว่าหมีหมีว่าทีมนี้มันค่อนข้าง balance นะ ไม่ต้องใช้ตัวอะไรมากมาย ก็เผื่อใครอยากจะลองก็สามารถจัดทีมแบบหมีได้นะครับ อันนี้ก็แค่แนะนำไว้เผื่อใครอยากจะสายฟรีสายเติมน้อยไม่ต้องเติมเยอะก็ลองทีมนี้ดูแล้วกันนะครับ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว หลักๆมีแค่นี้จริงๆ อ่ะเดี๋ยวเปิดของให้ดูเนาะ เผื่อเผื่อใครอยากเล่นตามก็สามารถเล่นตามได้นะครับ นี่จิต อ่ะ จูล่ง บูฮูหยิน นี่ เล่นได้แน่นอนครับ อย่างน้อยก็ชนะมากกว่าแพ้ ถ้าเกิดสมมติไม่เจอคนพลังเยอะกว่า คิดว่าสู้ได้นะครับ อ่า มีอะไรอีกไหม มีในเรื่อง skill ครับ นี่ นี่ เผื่อใครจะเล่นตามไปเล่นได้นะครับ ตัวหมีคงค่อยไปปรับขงเบ้ง เอาห้าดาว แล้วก็ตัวอื่นห้าดาวหมดหมีก็คงจะจบแล้ว เดี๋ยวรอตัวใหม่มาค่อยว่ากัน ตอนนี้เล่นได้อยู่ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ติด มันติดหมดเลยอะ ไม่มีให้ลองเลยอะ อืม แต่เกิดผู้เล่นที่แบบว่ามีคุณทรัพย์หมีก็แนะนำนะ ให้เปิดเกียงอุยกับจูโร่เออาร์เอามาลงแทนสองตัวจะเก่งกว่า เนี่ย ถ้าเกิดจะทำเทียงเกียงเทียมทำเทียง เอ่อ ทีมเกียงอุยก็เนี่ยเลย แบบ top save เนี่ย เนี่ย เกียงอุยคู่ของเบ้ง แล้วก็จูโร่ เอส อาร์ แล้วก็จูโร่ เอส พี แล้วก็มายูรุห้าตัวเลย แล้วอินจิมาอีกตัว จบเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ครับ เผื่อใครคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยและเปลี่ยนได้ สำหรับ Samkok fantasy อ่ะแล้วเจอกันนะครับ